จังใด
เอาจังใด จะมาหยังนี่แหละ
บัดนี้เราออกมาแต่วัดมหาโศกแล้วเราก็จะมาซื้อน้ำปั่น
จอกไทยนะปั่น
จอกละ 15,000
15,000เดี๋ยวตัวนี้บอกแล้วไหมสารพร เออสาวพรตะบอกเพชรอันนี้บ่แม่นพรอาจารย์ มาบุกอีกแล้ว
ฮ้อน
เออ สบายดีสวัสดี คน สาวลาวจะพามาบุกอ่ะ
หมักอะโวคาโดหมักแตงหมักข้าว
น่าไร
จอด15เบอร์เลยบ่
จอกเท่าไหร่นะ
จอด15
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งใคร คน เปิดคลิป
จังใด
เอาจังใด จะมาหยังนี่แหละ
บัดนี้เราออกมาแต่วัดมหาโศกแล้วเราก็จะมาซื้อน้ำปั่น
จอกเท่าไหร่นะปั่น
จอกละ 15,000
15,000
15,000
15,000กีบเด้อบ่แม่น15,000 บาท ทานน้ำปั่นนี่กันไปสิไปใส่นี่ โอ้ เกี่ยวแล้วข่าวนะ โอ้ เฮาเลยท่าพ้นอันบ่เศร้าอยู่ คึมๆอยู่มื้อใดกัน ฮะ ตัวอะไร
ผีไงคนสวย
พี่กับพี่งามบ่ได้ไม่แปลก พี่กับพี่งาม
ต้องอะไรกันเกียร์นี่ค่ะ
เฮ้ยน่ะ เมนูน้ำปั่นเพิ่น สิมีหยังแป้งบอกหน่อยบ่ฮู้น้ำหยังอันนี้
ลิ้นจี่
เออนี่อันนี้เด้
อันนี้ยังเกาะห้องคาอยู่หันนะ
บายบอยหยัง
บายบาย
บายบอยเอาหยังบ่เออ
อันนี้สตอ
คือ
อันนี้บลูเบอร์รี่
สตอว่านี่นะ อันนี้เด้อจ้ะ
อันนี้
องุ่นบ่แม่น
องุ่น
แบกบ่ แบก
อังน้ำ
องุ่นดำบ่เอิ้นเออสื่อก็มีโอ๊ยบ่ อันนี้เป็นน้ำองุ่น
เออ
อันนี้อิหยัง
อันนี้บูฮาว
น้ำ
น้ำบูฮาวาย
น้ำบูฮาวายเป็น
น้ำลิ้น
ลิ้นจี่ ภาษาอินเดียบ่นี่ภาษาหยังวะนี่ ภาษาหยังวะนี่
สายัง
น้ำผึ้งเดี๋ยวมันมีหางผึ้งอยู่นี่นะ และมีหยังวะนี่ มะพร้าวโคโคนัทเพิ่นว่าอันนี้ก็สตรอเบอรี่ นี่เนาะมันก็จะมีหลากหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
มันสุด
มีปั่นหมักไม้น้ำแอปเปิลแล้วก็มีหยังวะหมักเกลี้ยงเหรอเจ้ะ หมักเกลี้ยง
ปากพี่จะแบ่ง
อันผู้นี้ก็อัดหน้าอัดตา
ถ่ายรูปมันว่าจะบอกว่าปากฉีกกะ
มาจุ่มกันลำ
แล้ว
สิถ่ายรูปแบบว่ามาบุกห้านนะ
ถ้าได้น้ำไทยนะถ้าได้น้ำปั่นก้อนจัง
เนาะแม่นเด้อ
คอนเทนต์คนกัน
คือ <laughs> บ่ตัวนี้บ่ก็เท่ได้คือแบบว่าขึ้นได้แล้วเขาก็ถ่ายสินะ
บอสเจ้าต้องสมมติว่าได้น้ำปั่นมากระถ่ายรูปแล้วเราก็ไปตัดใส่กระโตคลิปตัวเขาไปหัน
อันนี้ ตอนนี้นะแบบว่า เฮ็ดแต่ว่าเขายังบ่ทันถ่ายคลิปเนาะเอา คือแบบว่าวุ่นเลยแป้งนะ
มาทายงานมาแล้ว
ชวนกันอ่ะ
เอามาวานไปเด้อด้วย
แต่ก็เพิ่นก็จะขายอันนี้นะ
เอามาวาน
ส่วนหลายนะพี่น้องจะมีแต่สินค้าที่แบบสินค้าไทยเลยบ่มีสินค้าลาวเลยนี่นะ
หา
อันนี้แหละเป็นของลาว
แต่คนลาวเห็น
อันนี้คนลาวเป็นคนเห็ดเองเนาะตัวนี้เนาะ
แม่คนลาวเป็นคนเองคือค่อนข้างที่จะบ่มีโลโก้เลย
อันนี้ก็บ่มีโลโก้นี่ผู้เจ้าของถ่ายนี่ก็บ่มีโลโก้
อันเนี้ยสตอล แล้วพอที่ให้ใส่สื่อเป็นยังวะ
อันนี้หน้าปอดอันนี้หน้าปอด
บ่ล้ำ ตัวนี้นะเขาลืมในน้ำสื่อเด้อ น้องสื่อ น้ำผลตัวนี้เนี่ยก็เป็น
ผู้แป้งคนสวย
ผู้แป้งตัวนี้ ตัวนี้ว่ะ อยากคืออะไรนี่เดี๋ยวตัวนี้บอกกันไหม
สาวพร
สาวลำพร สาวพรตะบอกเพชรอันนี้บ่แม่นพรอาจารย์ ตอนนี้เราก็ทานน้ำปั่นอยู่นะพี่น้อง ก็อยู่ข้างๆทางไงเนาะ ห้างของเพิ่นก็ตั้งอยู่แคมทางเนาะทางเลขเก้า
วัดดงกิโล
ทางนั้น อยู่บ้านใดนี่
ดงกิโล
เจ้าเป็นคนบ้านไหน
เขาเป็นคนบ้านดงกิโลแล้วก็สวยแล้วก็
เป็นคนกิโลสวยรวยไม่มีอันจะกิน นี่ทางหน้าก็จะเป็นแบบทางไปเวียดนามโอ้ต่างประเทศเลยไหนบ้านเรามีชายแดนแบบติดกับ
โอ้
ต่างประเทศพุ่นนะ
แต่ละแนวอยู่
นางหักแม่สวยเลย
เบิ่งให้เบิ่งภาษาชาวลาวไทยนี่เนาะทุกคนก็คือวัฒนธรรมบ้านเฮานะ คันสิเข้าวัดสินะ
ต้องไปถ่ายรูป
คันสิเข้า
ไปใช้กระยาต้องไปถ่ายรูป
คันสิเข้าวัดก็เลย บ่คันสิเข้า คันที่แบบว่า เข้าวัดเข้าว่าแบบว่าอย่างแบบนะจะต้อง ใส่สิ้นไหมเด้นี่สาวๆใส่สิ้นไหม
คือผู้นี้นี่
ทุกคนเลยได้นี่เอามากล้องมันสิ่ตีเอง
นี นี่
นี่อันนี้ก็ใส่สิ้นไหมอันนี้ก็ใส่สิ้นไหม สำหรับเฮาเองก็ สิ้นเปียกไหม <laughs> สิ้นเปียกก็เลยว่าใส่มา
ก็เลยว่า
อยากใส่ชิ้นแต้มวะ
แจ้งก่อน ดึงขึ้นหักไข่โอ้โห
ยอดวิวล้านได้สิ
ฮะ ก็อย่าลืมนะทุกคนก็คือแบบ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เมื่อนี้ครับ สาวๆพาสาวๆมาเลี้ยงน้ำปั่นแต่เขาจ่ายเองนะ
คืออยากใจใหญ่เนาะ
เขาจะจ่ายเองลืมบอกว่า
เจ้าเงินตัวเองเนาะ
น้ำปั่นจอกหนึ่ง
15
15,000เลยวะ
10
15เนาะ
หา 15
คือว่า 15,000 กีบเนาะ 15,000 กีบถ้าเป็นเงินไทยก็ที่ประมาณอยู่24ประมาณจักบาทแหละประมาณจักบาท
30บาท กันโลก
ประมาณ30 บาทเนาะทุกคนก็คือว่าแบบว่า
ใช่
แพ้
แต่ตอนนี้นะฝนสิตกแล้วเนาะ
แม่นะที่ตกแห้งเลย
ตอนเข้าไปผัดแดดแดดเนาะ
ได้น้ำปั่นกันแล้วบ่บัดนี้
ยังเขายังบ่ได้
ยัง
ทาจอกนั่นเนาะทานอกอันนั้น
เลย
เอื้อยเพิ่นก็ยังปั่นตัวนี้แต่ว่า ลำพอเนี่ยยังบ่ได้เดี๋ยวกินแล้ว เฮาก็คือ
หาหมูได้
เฮาหาแบบว่าเสียเนาะ
จ่ายเงินนะ
เฮาน่ะบ่ได้กินเนาะน้ำปั่น
จ่ายเงินยัง
ไป
เงินแล้วเลยแหละ
ก็คืออัน กาเองก็บ่ได้กินเนาะน้ำปั่นเพราะบ่มีเงิน บ่มีเงิน
เขาจะให้กินน้ำดอก
บ่มีเงินซื้อเนาะพี่ทุกคนเนาะบ่แม่นเนาะเฮาว่าหยอกเฮาก็
ว่า เราก็บาปเลยเนาะ
เฮาบ่อยากแบบมันเจ็บคอตั้งแต่กินแบบ กินเค้กเมื่อวานในบวงหนึ่งแล้วก็เมื่อก็ไปกินมะกล้วยแห้งเจ็บคอตื่นทีละ จังไดก็ช่วงนี้บรรยากาศหนาวๆเนาะพี่น้อง
คนที่ตกหามหัวทุกคนแหละ
อย่าลืมรักษาสุขภาพเนาะสิตกอะไรได้นะ
อากาศคือหนาวอะ ไปทำตอนทำไปวัดคน
ฝนก็สิตกแล้วเบิ่งมันมา
ฮ้อนเนี่ย
จะเด็ดเพลง
<laughs> สีตาผู้ใดนะ
หอดโมงไปเพียงยังไม่กินของเลย
แม่นบ่ งัวเนี่ยงัวสิถามหาแซ่บบ่เป็นจังไดรีวิวดู
อืม
แซ่บบ่
แบบหวานเข้มข้น
ฮ้านเอื้อยเพิ่นกะ
ห้ามแซ่บสุด
ฮ้านนี่แซ่บสุดเพิ่นว่าโอ้ย
ใส่สื่อห้างน้ำแน่
เบิ่งสิถ่ายซื้อฮ้านเอื้อยเพิ่นให้เบิ่งเด้อนี่ นี่นะพี่น้องอันนี้ก็เป็นฮ้านเอื้อยเพิ่น น้ำปั่นอิหยังวะ JT บ่
อะฮะ
น้ำปันยังวะ
โอ้คอฟฟี่โอ้จะได้เขาถ่ายรูปรวมเด้อ
K&P Coffee พูดเริ่มอยู่นี่เหรอ
นี่นะ ได้หมดละติ
ไปแล้ว
อุ้ย
เมืองของน้ำฝน
15,000
เนี่ยของค่อย
ได้หมดแล้วหายากของน้ำผล ว่านั้นได้เด้อนั่นสโตร
จับเลย
ต่อดีว่าพูด
เสียงกะสีวุ่นๆนะเพราะว่าเขาอยู่ข้างๆนะอันนั้นกระทางไปดงเห็น
รถบ้านเฮาเฮ้ย
แม่นรถบ้านเฮา ก็เดี๋ยวเฮ็ดคลิปลัดรถเด้อสิเมื่อเมืองพีนว่าซั่น นี่รถเซโปน ผู้สาวน่ะ ลามเพิ่น ก็คือเราจะกินสตอเนาะลาพรกินเผือก
สมัครเปลือก
ลาพรกินเผือก เอาไว้ได้พ้นที่โจ๊กเลยจ้ะ จังโมงเลยอันนี้
36 นาทีแหละ
บ้าบ่ เอา36เลยได้ งัวคอยเด้จะไปเลย เอาเมื่อไว้ได้ก็จะพาเมื่อใหญ่งัวนี่ ไปพี่น้องจบคลิปเด้อคลิปนี้นะ